ร้าน King Noob Shop บริการรับลง story map All Star บริการหาออสต่างๆ มากมาย และยังขาย ID พร้อมเล่น และยังมีบริการ map AnimeFightersSimulator ไม่ว่าจะเป็นลงดันหาเงิน ในราคาที่ถูกและปลอดภัย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ ร้านไฮด้าช็อปบริการกดเพชร map All Star rate สุดคุ้ม และยังมีบริการอื่นๆ ใน map Blox Fruits ไม่ว่าจะเป็นกด game pass กดผลหรือฟาร์มเวลและยังมี ID ไก่ตันขาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างเลยครับ อยากให้คุ้มต้องร้านนี้เลย Extreme Shop บริการรับเติม game pass map AnimeFightersSimulator ถึง rate 8และยังมีบริการรับเติมเพชร All Star Tower Defense ถึง rate 8อีกเช่นกัน และก็ยังมีบริการเติม game pass และกดผล map Blox Fruits และ King Legacy และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ
เอาละฮะท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่อง ICEKHASA Channel แล้วก็อยู่ใน map Anime Fighter Simulator นะครับวันนี้นะครับเป็นวันที่อัปเดต map นั่นเองครับก็คืออัปเดต 10 นั่นเองครับเป็นอัปเดตมาใหม่นะครับและด่านที่เข้ามาใหม่ก็คือด่าน 7 บาปนั่นเองครับหลายคนก็เดาผิดเดาถูกกันไปนะผมก็เดาว่าเฟสเนาะซึ่งก็ไม่ใช่นะครับแล้วก็วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่อีกแล้วนะครับในซีรีส์เปิดข้ามคืน 12 ชั่วโมงนั่นเองครับซึ่งวันนี้เราก็จะมาเปิดตู้ใหม่นั่นเองครับตู้นี้ก็จะใช้ตังในการสุ่ม 1 ครั้งอยู่ที่ 3.75B นะครับแต่ตอนนี้เรามีหลักคิวเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสุ่มสบายนะครับแล้วก็ถ้าน้องๆถามว่าพี่ครับถ้าจะสุ่มตู้ใหม่เนี่ยต้องใช้เงินเท่าไหร่ครับในการสุ่ม 12 ชั่วโมงนะครับผมก็บอกไว้ตรงนี้เลยนะประมาณ 400 ทีนะครับถึงจะสุ่มได้ 12 ชั่วโมงเนาะแต่ว่าผมมี 1 คิวนะครับก็น่าจะสบายอยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะได้ Secret หรือเปล่านะครับหรือว่า Mythic Shiny อะไรอย่างนี้นะครับซึ่งตอนนี้ผมก็มี Mythic Shiny อยู่แล้วนะ2ตัวก็คือ 2 ตัวนี้เลยนะครับตอนนี้ก็ยัง bug ไม่มีหน้าอยู่นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าตอนที่เราสุ่มเสร็จแล้วตื่นมาเนี่ยมันจะมีหน้าหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าผมจะได้ Mythic กี่ตัวไป
1 hour later.
เอาละฮะท่านผู้ชมตอนนี้เราก็สุ่มไปครบ 12 ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็ได้ quest อะไรมาไม่รู้นี่เลยครับเดี๋ยวผมขอรับดูก่อนนะอ๋อมันเป็น quest ให้สุ่มนะครับก็คือถ้าเกิดเราสุ่ม 50,000 ครั้งเนี่ยมันจะได้แบบว่า boost แบบว่าเปิดเร็วขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับโอเครับไปเลยนะก็ถือว่าดีนะมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับซึ่งเงินผมไม่รู้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าผมลงดันลง raid ด้วยนะครับแล้วก็มีฟาร์มมอนข้างๆตรงนี้ด้วยนะครับมันก็ฟาร์มง่ายอยู่นะเพราะว่าผมตั้ง AFK ไว้นะครับแล้วก็ตอนนี้มันมีคูณเงินเยอะมากๆเลยนะก็น้องๆอย่าลืมไปฟาร์มกันนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าไปฮึบมาดูซิว่าจะได้ secret ตั้งแต่เริ่มต้นไหมนะมาโอ้โหแถวแรกครับ6ตัวแรกนะครับเป็น mythic ล้วนนะครับ12ตัวแรกก็ยังเป็นนะ mythic เฮ้ยเฮ้ย secret secret อู้ เชี่ยมาตั้งแต่วันแรกเลย ยังไม่ถึงวันแรกอะท่านผู้ชมเพิ่งแบบครึ่งวันนะเพิ่ง12ชั่วโมงตั้งแต่อัปเดตอะเฮ้ย วู้ อุ้ยได้ตั้งแต่แบบยังไม่ถึงวันน่ะโอ้โหของจริงแล้วก็ได้ mythic มาด้วยครับ mythic shiny ว่ะเฮ้ยแต่ว่าไม่ได้แบบ passive มาด้วยนะไม่เป็นไรนะครับมาที่เหลือก็ mythic mythic โอเคครับ mythic หมดเลยนะ mythic ทั้งหมดกี่ตัวผมนับหน่อยนะเราได้ mythic ธรรมดามาทั้งหมด57ตัวนะครับแล้วก็ mythic แบบ shiny 1ตัวนะครับแล้วก็ secret อีก1ตัวนะครับโอ้โหถือว่าไม่เกลือนะครับโอ้โหคือเปิดมาแบบได้ mythic แบบโอ้โหดีใจมากๆเลยนะคือมันแบบมันยังไม่ถึงวันนะท่านผู้ชมตั้งแต่อัปเดตนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ยัง อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์แสดงความเกลือด้วยนะว่าคืนแรกคุณดูได้อะไรกันมาบ้างนะครับแล้วก็อยากให้ผมเปิดไข่ให้หรือว่าจ้างเปิดไข่ผมก็ติดต่อเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม